แล้ว
อ๋
อุ้ย
อยเอาไงอะ
เขียวมาต่อ
แล้วไงอะ
สวยเคต่อ
ยังไง
สองร้อยเจ็ดสิบ
ยังไงยังไง
เออ
ฟังให้ชัด
เออนี่ก็ฟังอยู่ครับ
อืมเจต่อเต็มแผง
ว่าไงนะ
เอาให้พูดอะไรเยอะวะ
เออ
สิบต่อ
รักนะเว้ย
เออรักเหมือนกันนะเว้ย
โอ้ โหแปดร้อยเจ็ดสิบตอนนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่แล้วนะครับ ทุนสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวถอน เดี๋ยวถอนเลย เดี๋ยวถอนเลย ไม่เข้าอีก อืม อย่าวืดสิ เออเอ้ยวืดเยอะไป โอ้โห โอ้เจมา สิบ อืม ก็ยังดีครับ ขึ้นมาพันหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะ อ่า เข้า free spin ที่สิบบาท โอ้กำไรตอนนี้เป็นพันแล้วนะครับ เอ่อ ไปต่อหรือพอดี เอ่อ มันยังไม่สุดเด็ดทุกคน ผมว่ามันยัง